สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ คิดถึงพี่ๆคิดถึงทุกท่านนะคะ ช่วงนี้งานเยอะดูดวงส่วนตัวก็เยอะอาจจะ คลิปก็อาจจะมามาหายหายแต่ก็จะมาให้ ในสัปดาห์หนึ่งไม่ต่ำกว่า 5 คลิป หรืออาจจะมาทุกๆวันนะคะ ก็ อย่าเพิ่งห่างหายจากกันไปเนาะก็ยังคิดถึงพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้เรามาทำหัวข้อ topic ที่ว่าเขาอยากให้เราทำตัวแบบไหนกับเขา ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่านแล้วก็รู้มาขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ สิ่งไหนที่เขาอยากจะบอก สิ่งไหนที่เขาอยากให้คุณเป็น สิ่งไหนที่ เขาอยากให้คุณ พัฒนาหรือทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีอะไรประมาณนี้นะคะ ในคนที่คุณนึกถึงคิดถึง วันนี้จะเป็น pick a card นะ หรือเลือกสัญลักษณ์ของผลไม้นะคะ ก็ได้ที่คุณชอบ ตั้งใจอธิษฐานถึงคนคนนั้นคิดถึงเขาคนนั้นของคุณนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ ดูได้หมด กองที่ 1 2 3 4 วันนี้มี 4 กอง มีสีม่วงองุ่น แอปเปิลเขียว สตรอเบอรี่นะคะ และ ส้มนะคะ โอเค ตั้งใจอธิษฐานและไปรับฟังคำทำนายได้เลยจ้า ไปกันค่ะ กองที่ 1 นะ แม่หมอขอเก็บก่อน การดู ไม่ได้เจาะจงดวงใคร ถ้าอยากให้รู้ในดวงของคุณดูดวงส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าคุณดูแล้วมันตรง มันเป็น guideline สำหรับคุณก็รับคำทำนายนี้ไปได้เลยเช่นเดียวกัน ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคค่ะ กองที่ 1 สีม่วงที่ทุกท่านได้คือ The Sun ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ The Magician The High Priestess โอเค Ten of Pentacles Nine of Swords เขามีความรักให้กับคุณ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาก็ส่องแล้วก็ดูแล้วก็พิจารณาคุณอยู่มากๆในเวลาขณะนี้ แต่เขาเองก็มีความเป็นกังวล มีความเครียด มีความรู้สึกว่า ในภาวะเรื่องของงาน ในเรื่องภาวะของความเป็นอยู่ ในเรื่องของภาวะของความดูแล เรื่องสถานะการงานการเงินความเป็นอยู่ เขาจะสามารถดูแล หรือ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปถึงจุดที่เป็นครอบครัวกันได้ถึงจุดนั้นได้หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด คือเขาน่ะมองคุณส่องคุณ หรือคุณกับเขามีใครสักคนหนึ่งดูดวงระหว่างกันและกัน หรือเขาเองก็อาจจะดูส่องคุณดูคุณดูดวงสำหรับคุณด้วยนะคะ ดูตัวตนของคุณดูความสัมพันธ์ดูหลายๆอย่าง แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ตัดสินใจที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณ เขามีคุณ เขาได้รู้จักคุณ เขามีความสุขมากๆเหมือนเขาได้ผ่านอะไรที่แบบว่า เรื่องราวชีวิตที่มันเป็นด้านที่แบบว่าไม่ดีหรือผ่านอะไรที่มาเยอะพอสมควร พอเขามาเจอคุณน่ะ เขารู้สึกอบอุ่น และเขารู้สึกว่าเขามีความสุข ที่ได้เจอคนดีๆอย่างคุณบางทีเขาจินตนาการอยากให้คุณเป็นสามีอยากให้คุณเป็นแม่ของลูกอยากได้แบบว่าอยากอยู่ด้วยกันที่แบบว่าอยู่กันจนไปแก่เฒ่าหรืออยู่เคียงข้างกันเป็นแฟนกันเป็นคู่คิดเป็นเพื่อนรู้ใจไปตลอดแต่บางครั้งก็มีแอบเป็นกังวลเกี่ยวกับตัวคุณเหมือนกันเพราะว่าเหมือนตัวเขาคิดว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีไหมบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี เขาเองก็อาจจะไม่ได้น้อยหน้าแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ทีนี้มาดูค่ะว่า แล้วสิ่งที่เขาแบบ อยากให้คุณทำตัวแบบไหน ถ้าสิ่งไหนนะคะ Ace of Wands การเริ่มต้น โอเค Justice Page Page of Pentacles โอเคSix of Cups สามดาบ สิ่งไหนที่คุณรู้สึกแบบว่าไม่ถูกใจหรือไม่เป็นธรรมหรือไม่ถูกต้อง คุณสามารถที่จะบอกกับเขา ถ้าสิ่งไหนที่เขาทำผิดพลาดหรือสิ่งไหนที่พวกคุณทำ ผิดพลาดหรือไม่โอเคต่อกันน่ะเขาไม่อยากให้คุณน่ะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ อยากให้คุณแบบว่า พูดออกมานะคะและแสดงความรู้สึกนั้นออกมาแต่การแสดงความรู้สึกมามันไม่ใช่การพูดด้วยแบบว่าถ้อยคำที่มันตรงฉิงจนเกินไปแต่อยากให้พูดแบบว่าอธิบายด้วยความซอฟต์สิ่งไหนที่คุณชอบสิ่งไหนที่คุณรู้สึกดีสิ่งไหนที่คุณไม่รู้สึกที่คุณรู้สึกไม่ดี คุณสามารถบอกเล่าหรืออธิบายให้กับเขาได้รับรู้ได้เลยนะคะเพราะว่าการคบกันของคุณกับเขาน่ะเขาไม่ได้คิดว่าจะคบกับคุณแค่ระยะสั้นๆนะคะคุณเคยผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดถูกผิดหวังหักหลังหรือเขาทำอะไรให้คุณไม่พอใจเสียใจหรือสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคอ่ะคุณสามารถที่จะบอกเขา ได้เขาก็อยากจะ ปรับปรุงหรือทำเพื่อคุณแต่ลักษณะของการพูดบางทีเขาอยากฟังนะแต่เขาอยากให้คุณมีศิลปะในการพูดคุณบางครั้งคุณอาจจะเคยพูดไปเขารับฟังแต่ว่าบางทีคำพูดของเรามันอาจจะ ตรงหรือแรงหรือแบบ ชัดมากจนเกินไปโดยที่ไม่มีเทคนิคหรือมีวาทศิลป์ในการพูดฉะนั้นการที่คุณจะพูดหรือสื่อสารออกไปนั้นน่ะอยากให้คุณซอฟต์แต่คุณสามารถพูดได้คือเขาอยากฟังแบบนั้น แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเกิดความรู้สึกแบบอยากจะเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจที่มันซอฟต์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาอยากให้คุณลืมเรื่องราวในอดีต ที่คุณกับเขาทำให้กันเจ็บปวดหรือลืมเรื่องราวที่คุณเคยเจ็บปวดในอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตสักที ไม่อยากให้เก็บเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวแบบดราม่าเสียใจผิดหวังไม่อยากให้คุณแสดงอาการดราม่าผ่านโซเชียลหรือมีอะไรก็โพสต์ลงโซเชียลในเรื่องของความดราม่าในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจอะไรที่ไม่โอเคก็ไม่อยากให้คุณแบบว่าสื่อออกมาแบบนั้นนะคะไม่อยากให้แบบว่าดึงพลังงานเก่าๆหรือพลังงานที่มันผิดหวังเสียใจ เอาออกมาแต่ถ้ามีอะไรเนี่ยให้พูดแล้วก็เคลียร์ กับเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากให้คุณลืมเรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดที่เสียใจที่ผิดหวังแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่มันแบบว่า หัวใจที่มันคิดในด้านบวกอะค่ะไม่อยากให้เอาเรื่องราวในอดีตอะที่เป็นเรื่องราวฝังใจน่ะ มาตัดสินในชีวิตปัจจุบันระหว่างคุณกับเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็น นะคะแล้วก็อยากให้คุณทำลักษณะแบบนี้กับเขาทำตัวแบบนี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคและเขาก็อยากจะบอกคุณอีกด้วยว่า ถ้าเขาอยากให้คุณอะแสดงความรัก กับเขาแสดงความอ่อนโยนความห่วงใยความห่วงหาความรู้สึกแบบบางครั้งก็เป็นแฟนได้ด้วยเป็นเพื่อนได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือสิ่งที่เขาอยากให้คุณแสดงออกกับเขานะคะ โอเคสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ วัดใจเหมือนคุณกับเขาอ่ะก็อยู่ในช่วงการทดลองใจวัดใจหรือจะคบกันมา เขาก็รู้สึกว่ามันคือการแบบว่าคือใจวัดใจอ่ะเหมือนสู้กันไปแล้วก็ดูกันไปแล้วก็หมั่นคอยดูแล รักษาดวงใจ คุณคือน้ำ เขาอยากจะบอกว่าคุณอ่ะคือน้ำทิพย์อ่ะคือสิ่งที่เยียวยาหัวใจเขาอ่ะเป็นอะไรที่เขามีคุณเขาทำให้เขารู้สึกว่า มีความสุขแล้วอยากจะมีชีวิตที่ จะพัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเรื่องของคุณกับเขาอ่ะบางทีมันก็ยังมีอุปสรรคบ้างมันอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่เขาเชื่อว่าถ้าเรา ใช้สติหรือคุยกันหรือเคลียร์กันน่ะความรักครั้งนี้มันจะผ่านพ้นหรืออุปสรรคที่มันเป็นเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นขวากหนามอาจจะเป็นเรื่องของฐานะทางสังคมการงานการเงินอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพวกคุณก็อยู่ในระดับที่มันพัฒนาไปได้หรือ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ อันนี้คือขึ้นอยู่กับบริบทของสถานะของแต่ละคนก็ไม่เท่าเทียมก็ไม่เท่ากันเนาะอันนี้ก็คือเหมือนเขาอยากจะบอกว่าถ้าคุณกับเขาอะรักกันมากพอจับมือไปด้วยกัน มันจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ทำให้รักครั้งนี้สุขสมหวังได้โอเคอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณและอยากให้คุณเป็นแบบที่ไพ่สื่อมาประมาณนี้นะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้แม่หมอขอ move on ไปกองใหม่ขอให้คุณโชคดีกับเรื่องราวในความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวมาดูกัน ไพ่ที่คุณได้คืออะไร โอเค ความรู้สึกเขารู้สึกว่าเขาไว้วางใจคุณคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นคนที่ดีมากเขามองว่าคุณเป็นพ่อที่ดีได้เป็นแม่ที่ดีได้นะคะ แต่ว่าบางที เขาก็มีเรื่องราว ที่แบบว่าเหมือนพวกคุณอาจจะเคยมีเรื่องกันอาจจะจบกันไปหรืออาจกลับมาคุยกันใหม่หรืออาจจะมีเรื่องที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ก็ยังกลับมาเหมือนมาเคลียร์กันเพราะว่าพวกคุณยังมีความห่วงหาห่วงใยแล้วก็ยังมีความรักให้กันเขาเองก็ยังมีความรักให้กับคุณเพราะว่า ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆหรือเขาอาจจะเคยจบหรือเจอเรื่องราวแบบเลิกราในอดีตกับใครหลายๆคนมาก็ตามแต่คนคนนี้ถ้าจบเขาจะจบขาดไปเลยแต่กับคุณเนี่ย เขาไม่เคยจบขาดกับคุณได้หรือเขาไม่เคยลืมคุณได้หรือเขายังมีคุณอยู่ในเวลาขณะเนี้ยเพราะว่าตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่รักใครรักจริงและเป็นคนที่แบบว่า ดูแลให้กำลังใจ เป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็บางคนก็เป็นเพื่อนร่วมงานบางคนก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาคบกันบางท่านก็รู้สึกแบบว่า ไว้วางใจได้ทุกเรื่องไม่ว่าอะไรเขาไว้วางใจคุณได้หมดเขารู้สึกว่าเขามองคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมาในชีวิตนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ขอดูค่ะว่าเขาอยากให้คุณ ทำตัวแบบไหนนะ บางทีเขาอยากให้คุณแบบว่าอย่า ความหึงหวงความยึดติดหรือความรู้สึกว่า อย่าแบบบางทีเราอาจจะดูหึงหวงเกินไปไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาอยากให้คุณไว้วางใจในตัวเขา แล้วก็อยากให้ลืมเรื่องราวที่ ในอดีตที่ทำให้กันเจ็บปวดหรือคุณหรือเขาอยากให้ลบเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มองไปถึงจุดมุ่งหมายที่มีร่วมกันในความฝันหรือเรื่องราวในอนาคต คือบางทีเขาไม่อยากให้ขุดคุยเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณเรื่องของเขาหรือเรื่องของคุณหรือเรื่องของคุณกับเขาหรือเรื่องของคุณในอดีตฝั่งคุณฝั่งเขาคือไม่อยากให้พูดถึงเรื่องราวในอดีต แล้วก็ไม่อยากให้ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บางทีเหมือนอย่าโฟกัสว่าสิ่งที่เขาพูดมัน หรือคำมั่นสัญญาหรืออะไรก็ตามอะเหมือนบางครั้งอย่ายึดติดอะไรมาก คือบางทีอ่ะก็ให้เวลาให้ชีวิตน่ะมันโฟหรือมันไปตามขบวนการของชีวิตจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนชีวิตของคุณกับเขามันคือการเรียนรู้มันคือการแบบว่า ทดลอง มันเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นการทดลองมันไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายมันจะจบลงที่ใด แต่เขาอยากให้ทำทุกวันนี้อยากให้มีความสุขกับปัจจุบันนี้ ให้ดีที่สุดบางครั้งไม่อยากให้พูดถึงอดีตแล้วก็ไม่อยากให้แบบว่าเหมือนฟิกกับสถานการณ์ที่จะยังมาไม่ถึงนะคะคือเขาไม่อยากให้คุณแบบว่า ฟิกไปมากถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็อยากให้มองถึงความรักหรือความสุขที่มีอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด อะไรประมาณนี้แล้วเขาก็อยากให้คุณอะร่าเริงไม่อยากให้คุณแบบว่ามานั่งเครียดนั่งเศร้าหรือ เป็นกังวลกับเขาจนเกินไปนะคะเขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วน่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่คุณคิดวิตกกังวล เขาไม่ได้มีอะไรที่คุณจินตนาการไปก่อนถึงขนาดนั้นบางทีเหมือนเราอะคิดไปแบบข้ามช็อตข้ามภพข้ามอะไรไปเยอะจนเกินไปเขาอยากจะว่าไม่อยากให้คุณคิดเยอะหรือคิดมากเอาแค่สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าหรือปัจจุบันให้ดีที่สุดให้มีความสุขที่สุดอะค่ะในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะแล้วก็เขาอยากจะให้คุณอะแสดงออกซึ่ง ความอ่อนโยนความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีอยากให้คุณน่ะ ผ่อน ความเบาๆสบายๆบ้างไม่อยากให้เคร่งหรือให้เครียดจนเกินไปในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค King of Wands จริงๆเขามีใจรักคุณอยู่เขาอยากจะบอกว่าบางทีสิ่งที่คุณคิดวิตกกังวลว่าเขารักคุณไหมเขาคิดถึงคุณไหม จริงๆเขาคิดถึงและเขาก็รักคุณอยู่นะคะเนี่ย เขามีคุณอ่ะเขามีความสุขคุณคือคู่คือคุณคือคนรักที่เขายอมและเขาก็ตัดสินใจที่จะยอมคุณทุกๆอย่าง ไม่ว่าหลายๆครั้งอ่ะเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอยู่นั่นก็แปลว่าเขารักคุณมันไม่ได้เป็นกลลวงหรือมี มีอะไรแอบแฝงเลยนั่นก็คือว่าที่เขาอยู่ตรงนี้หรือเขายอมอะไรหลายอย่างกับคุณน่ะคือเขารักคุณ นะและเขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่บางทีการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะไปข้างหน้าได้ ก็อย่ากังวล อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจนเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้แบบว่าอยู่ตรงนี้เอาปัจจุบันนี้ ทำวันนี้พรุ่งนี้อนาคตใกล้ๆนะคะ1วัน2วันเนี่ยให้ดีที่สุด อย่าแบบคิดไปไกลเป็น2ปี3ปี10ปี plan ไปถึงอะไรที่มัน โอ้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากให้คุณเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเหมือนเขาอยากจะบอกว่าเขามีคุณเขาอบอุ่นเขาอยากจะกอดคุณแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่เขายังมองว่าคุณคือแฟนยังเป็นคนที่เขาแบบว่าอยากจะมีชีวิตร่วมด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณโอเคค่ะขอให้คุณโชคดีวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ โอเคแม่หมอขอเก็บไพ่นะคะขอ move on ไปกองใหม่ ต่อไปผู้ที่เลือกสตรอเบอรี่นะจ๊ะมาดูกัน Queen of Cups เขามองว่าคุณเป็นคนเลอค่าดูแลตัวเอง มีการแบบ คุณมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือเพื่อนคุณคือแฟน เขารู้สึกรักและเขาก็มีความหวังมี passion กับคุณ เขาอยากจะได้คุณเป็นแฟนอยากได้คุณเป็นคู่ครองอยากได้คุณเป็นสามีอยากได้คุณเป็นภรรยาและอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและเขาก็มองว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขาในเวลานี้เขาอบอุ่นเขามีความสุขที่ได้รู้จักคุณนะคะผู้ที่เลือกสตรอเบอรี่เนาะ พอดูว่าสิ่งที่เขาแบบ อยากให้เราทำ กับเขาหรือเป็นทำตัวกับเขาอะเนาะEight of Swords 3ดาบ โอเค5คทา Queen of Wands Two of Pentacles สิ่งที่เขาอยากบอกว่า บางทีหลายๆอย่างเหมือนคุณเอาเรื่องราวกับความผิดหวังในอดีตกับคนรักเก่า หรือบางทีเขาคิดว่าคุณยังไม่ลืมคนรักเก่า เขาอยากให้คุณลืมได้ไหม แล้วก็บางทีการแสดงออกของคุณ คุณเป็นคนที่มั่นใจ และมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองเขาอยากให้คุณ soft ตรงนั้นลงบ้าง การที่คุณเป็นคนมั่นใจมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองมันดีเขาบอกอย่างนั้นแต่ว่าบางทีก็อยากให้คุณแสดงความอ่อนหวานความอ่อนโยน บางทีคุณเป็นหญิงหรือเป็นชายที่แกร่งแล้วก็มีไลฟ์สไตล์แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเองแต่บางทีในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ เขาอยากให้คุณแสดงออกซึ่งความรัก และความอ่อนโยนและแสดงออกซึ่งว่า คุณน่ะ รู้สึกยังไงคิดยังไงกับเขาจริงๆกันแน่อะไรประมาณนี้หรือสิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นหรือสิ่งที่คุณแบบว่าอยากจะพูดอยากจะบอกเหมือนคุณบางทีคุณก็ จะพูดแต่คุณก็ไม่พูดอะไรประมาณนี้ค่ะเขาอยากให้คุณแบบว่า สื่อสารออกมานะคะหรือบางครั้งน่ะคุณอยากมีอะไรคืออย่าเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นแต่การพูดออกมานั้นอยากให้พูดด้วยถ้อยคำที่มันซอฟต์โดยไม่ใช่ถ้อยคำที่เชื่อเฉือนอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ชอบการพูดประชดประชัน แล้วก็ไม่ชอบแบบว่าให้พูดประมาณว่าเหมือนเขามีใครอีกคนแล้วแบบไม่รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบตรงนั้นเขาอยากให้พูดถึงแบบว่า การพูดน่ะก็คือการเจรจาหรือการสื่อสารหรือการคุยกันน่ะอยากให้พูดในถ้อยคำเนี่ยมันเป็นเรื่องราวระหว่างเราสองคนถ้าคุณอยากจะคุยอะไรอ่ะก็ให้คุยแบบซอฟต์ๆแล้วก็ถามออกมาตรงๆแบบซอฟต์ๆแต่ไม่ใช่ลักษณะการพูดประชดประชันคือเขาไม่ชอบลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แล้วก็เขาอยากให้คุณลืมเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตคนรักเก่าความรักเก่าๆอะไรเจ็บปวดในเก่าๆให้ลืมมันให้หมดนะโอเคแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขามองว่าคุณน่ะคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยคุณคือภรรยาคุณคือสามีในอนาคตหรือปัจจุบันและเขาก็บางคนก็เป็นแฟนเขาก็คุณคือแฟนที่ดีคุณคือภรรยาที่ดีคุณคือสามีที่ดี เขารู้สึกว่าการมีคุณเขามีความสุขมากๆแล้วเขาก็คิดว่า ปัญหาและอุปสรรคน่ะเหมือนคุณกับเขาน่ะ สามารถจับมือกันไปแล้วก็ฝ่าฟันกันไปเหมือนเขามองว่าคุณกับเขาคือเนื้อคู่นะคะ แล้วก็วันที่เขาป่วยเหมือน ถ้าเขาป่วยเขาอยากให้คุณถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยหรือมาดูแลเขาหรือสิ่งที่เห็นคือในวันที่เขาป่วย เขารู้สึกว่า เขาซาบซึ้งที่เวลาที่เขาป่วยคุณก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณและเขาอยากจะบอกว่า คุณคือคนที่มันมากกว่ารักอ่ะคือคุณคือคนที่เขาอยากมีชีวิตร่วมด้วยไปตลอด จนแบบมีลูกมีอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะให้คุณ เป็นก็คือว่าเขาไม่ชอบการพูดประชดประชันหรือถ้อยคำที่มันเชื่อเฉือนนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก ส้ม มาดูกัน มาดูส้มนะคะ สามถ้วย Princess 8ดาบ8คทา คิงถือเหรียญ King of Pentacles ความรู้สึกที่เขามี เขาเองก็เขาก็ มีเรื่องกลุ้มใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าเป็นกังวลกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ ความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนมันเป็นรักสามเศร้า เขารู้สึกผิดที่เขาทำผิดต่อคุณ เขาอยากจะคุย เขาอยากจะพูด เขาอยากจะสื่อสารว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณเป็นกังวลกับเขา เขาเองยังรักคุณอยู่ และก็ยังอยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามที่จะสัญญากับตัวเองว่าเขาไม่อยากทำผิดแบบนั้นอีกแล้ว เขาอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เขาเองก็ไม่อยากที่จะทำผิดต่อคุณ เขาเองก็ไม่เคย ลืมคุณหรือ เอาคุณออกจากหัวเขาได้เลยหรือสิ่งที่เขาทำผิดน่ะเขาก็รู้ว่าเขาผิด เขาเองก็ยังไม่แบบลืมในเรื่องสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะจะให้คุณทำแบบไหนกับเขา เขาอยากให้คุณให้โอกาสแล้วก็เริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขา <laughs> สิ่งที่รู้สึกก็คือว่า เหมือนพวกคุณ มีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันน่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือก แล้วเขาเองก็ ไม่อยากให้คุณแบบ ไปมีใครอะแล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนคุณก็มีตัวเลือกเยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณมีใครอะค่ะเขาแบบว่าอยากให้คุณน่ะ มาให้โอกาสแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งอีก แล้วก็มีแต่เขาคนเดียวได้ไหมโดยที่แบบว่าหยุดคุยหรือหยุดแชทหรือหยุดมองใครในความสัมพันธ์นี้กลับมามีแค่เขาได้ไหม อะไรประมาณนี้แต่ก่อนคุณอาจจะไม่ได้มีแต่เพราะเขาทำแบบนี้คุณอาจจะมีเหมือนคุณอาจจะเปิดตัวเองขึ้นแล้วก็เหมือนมีคนมาสนใจคุณเยอะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า เหมือนคุณหยุดทำแบบนั้นได้ไหมแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มาคบกันแล้วเริ่มต้นกันอีกได้ไหมเรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณทำกับเขาแล้วก็เริ่มกับเขานะคะ เหมือนบางทีเขาอยากให้คุณแบบว่า คุณดูน่ะคุณดูมีเสน่ห์คุณดู friendly แล้วก็เหมือนคุณอาจจะออกไปดื่มไปสังสรรค์ไป hang out ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเขาอยากให้คุณหยุด แล้วกลับมาเป็นคุณคนเดิมที่มีแต่เขาได้ไหมอันนี้คือไพ่มันออกมาประมาณนี้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณหรืออยากให้คุณเป็นนะคะเขาไม่อยากเขาอยากให้คุณกลับมาเป็นคนที่แบบว่า เคยเป็นคนนั้นที่มีแต่เขาโดยที่ไม่ออกไป เที่ยวไปกับเพื่อน แล้วก็ทำตัวหวานเสน่ห์มีเสน่ห์กับคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณและไม่อยากให้คุณเป็นเอาง่ายๆคือ เขาหึงเขาหวงคุณนั่นแหละ แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณได้เจอใคร นะ แล้วเขาก็อยากให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณสำหรับผู้ที่เลือกส้มนะ ยังไหวโอเค Page of Swords ปราสาททราย The Tower เหมือนพวกคุณมีปัญหากัน เขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณกลับมา เขารู้ว่า เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม แม้ว่า สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่มีความ มั่นคงหรือเป็นไปได้ หรือคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นคนที่แบบว่ารักเขาแล้วมีแต่เขาเพียงคนเดียว แต่เขาก็มีความหวังอยากให้คุณเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นคนของเขาเพียงคนเดียวได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ โอเค แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน ก็ขอให้คุณใช้สติหรืออยู่กับความเป็นจริงที่คุณเจอจะดีที่สุด แม้ว่าคุณจะมาถามถึงคนคนนี้ แม่หมอก็ไม่ได้รู้เรื่องราวลึกๆของคุณ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือสิ่งที่คุณถามถึงคนคนนี้ เขาก็อยากจะสื่อสารกับคุณแบบนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย